จากโจทย์นะครับน้ำหนักของเหล็กที่ผลิตมีการแจกแจงปกติ น้ำหนักเฉลี่ยเป็น A กิโลกรัม ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น B กิโลกรัม ตรงนี้เขียนไปก่อนนะ ให้ค่าเฉลี่ยเป็น A ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับเป็น B แล้วเราก็สุ่มขึ้นมาหนึ่งเส้นนะพบว่า ความน่าจะเป็นที่ได้น้ำหนักน้อยกว่า แปดจุดแปดหก เป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง จากกราฟนะครับของค่า Z นะ ไอตัวพื้นที่ตรงนี้ตรงนี้นะมันคือความน่าจะเป็นของค่ามาตรฐานที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ ค่า Z ตัวนี้นะค่า Z ก็คือค่ามาตรฐานนะครับ เนี่ยค่า Z จะหาจาก เอา ข้อมูลนะครับในที่นี้คือน้ำหนักนะเนี่ยเป็น x ลบด้วยค่าเฉลี่ย แล้วหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เนี่ยถ้ารู้ว่า z เท่าไหร่นะครับเนี่ยในตารางครับเนี่ย z เนี่ยเนี่ย z รู้ z เท่าไหร่ปุ๊บแล้วก็มาดูว่าพื้นที่เป็นเท่าไหร่ ซึ่งพื้นที่ตัวนี้จะบอกความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นที่บอกนี้ก็คือความน่าจะเป็นที่น้อยกว่าหรือเท่ากับค่า z นั้นนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็บอกว่าน้อยกว่า แปดจุดแปดหก มีความน่าจะเป็นเนี่ยเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง แล้วก็มาดูที่ความน่าจะเป็นที่เป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง เนี่ยตัวนี้ ค่า z เป็นลบ ศูนย์จุดห้า เนี่ยแสดงว่า z ตัวนี้นะเป็นลบ ศูนย์จุดห้า แล้วความน่าจะเป็นตรงนี้นะ ความน่าจะเป็นที่ค่ามาตรฐานน้อยกว่าหรือเท่ากับ ตรงนี้ก็คือ ลบ ศูนย์จุดห้า เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ส่วนถ้าเป็นทางขวานะมันก็เป็นความน่าจะเป็นของค่ามาตรฐานที่มากกว่าหรือเท่ากับค่า z นี้นะครับก็คือลบ ศูนย์จุดห้า ถามว่าเท่าไหร่ ความน่าจะเป็นรวมนะครับ คือหนึ่ง เนี่ยทั้งหมดนี้นะความน่าจะเป็นคือหนึ่ง เพราะเฉพาะตรงนี้ก็คือเอาหนึ่งลบด้วยฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือหนึ่งลบด้วย ศูนย์จุดสามหนึ่ง ก็ได้ ศูนย์จุดหกเก้า เพราะที่เราทำไปแล้วตรงนี้นะเมื่อกี้นะ z ลบ ศูนย์จุดห้า เราไปแทนเลยนะครับในสูตรนี้ ลบ ศูนย์จุดห้า เท่ากับ x นะ x ตรงนี้ก็คือน้ำหนัก แปดจุดแปดหก ลบด้วยค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยเป็น a หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ส่วนเบี่ยงมาตรฐานก็คือ b ย้าย b ไปคูณเป็นลบ ศูนย์จุดห้า b เท่ากับ แปดจุดแปดหก ลบด้วย a เนี่ยเป็นสมการที่หนึ่ง ติดสองตัวแปรนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีอีกสมการหนึ่ง เนี่ยก็มาจากข้อความนี้นะครับ ความน่าจะเป็น ที่ได้เหล็กเส้นมีน้ำหนักมากกว่า แปดจุดเก้าศูนย์ กิโลกรัมเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง อันนี้มากกว่านะครับมากกว่าก็ต้องอยู่ทางฝั่งขวา มาดูรูปนี้ก็ได้ เนี่ยถ้าความน่าจะเป็นนะครับที่มากกว่า แปดจุดเก้า นะครับเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง เนี่ยก็ต้องอยู่ทางฝั่งขวานะเนี่ย ศูนย์จุดสามหนึ่ง วันฝั่งซ้ายก็เท่ากับหนึ่งลบ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ได้ ศูนย์จุดหกเก้า เวลาดูตารางนะครับต้องดูตารางทางฝั่งซ้ายนะเนี่ยเพราะเมื่อกี้บอกแล้วว่าจากตารางเนี่ยความน่าจะเป็นพวกนี้นะ มันคือความน่าจะเป็นของค่ามาตรฐานที่น้อยกว่าหรือเท่ากับค่า z นั้นๆนะครับ อ่าเพราะแต่ว่าตรงเนี้ย ความน่าจะเป็นของค่ามาตรฐาน ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ อะไรนะครับเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้า ก็ต้องไปดูที่ตารางนะครับ ศูนย์จุดหกเก้า อยู่ตรงนี้ นะได้ค่า z ศูนย์จุดห้า เนี่ยแสดงว่าตรงนี้ค่า z เป็น ศูนย์จุดห้า เนี่ยค่า z ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดห้า เราก็ใช้สูตรเหมือนเดิม z เป็น ศูนย์จุดห้า เท่ากับ x ก็คือน้ำหนักตรงนี้คือ แปดจุดเก้า ลบด้วยค่าเฉลี่ยก็คือ a หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับก็คือ b ย้าย b ไปคูณ ศูนย์จุดห้า b เท่ากับ แปดจุดเก้า ลบ a เป็นสมการที่สอง ทั้งสองสมการนะมีลบ a ลบ a เท่ากันมันกำจัดนะ a ได้เลย ก็เอามาลบกันนะครับ นะเอาสมการสองแล้วกันนะเพราะว่า b ตัวนี้มากกว่าตัวนี้ นะสองตั้งลบด้วยหนึ่ง ศูนย์จุดห้า b ลบด้วยลบ ศูนย์จุดห้า b นะลบลบกลายเป็นบวกนะเพราะฉะนั้น ศูนย์จุดห้า b บวก ศูนย์จุดห้า b ได้ หนึ่ง b นะเอา แปดจุดเก้า นะครับลบด้วย แปดจุดแปดหกนะได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ลบ a ลบด้วยลบ a หมดนะครับนะเพราะได้ b มาแล้ว นะพอได้ b ก็ไปหา a ต่อนะครับ เอาไปแทนในสมการที่ สองแล้วกันนะเนี่ยเอา b ไปแทน ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เท่ากับ แปดจุดเก้า ลบ a คูณกันนะครับ ห้า สี่ ยี่สิบ ทศนิยมทั้งหมดสามตำแหน่งอ่ะหนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นได้ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ อ่ะเอาแค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วกัน เท่ากับ แปดจุดเก้า ลบ a ย้าย a ไปบวก ย้าย ศูนย์จุดศูนย์สอง ไปลบนะครับเหลือ แปดจุดแปดแปด ได้ a มาแล้ว โจทย์ถาม a บวก สอง บี นะครับ a บวก สอง บี อ่ะ a แทนไป แปดจุดแปดแปด บวก สอง บี b ศูนย์จุดศูนย์สี่ คูณกันนะครับได้ ศูนย์จุดศูนย์แปด เอามาบวกกันนะครับได้ แปดจุดเก้าหก อ่ะตอบ แปดจุดเก้าหก นะครับ